ครับผมสวัสดีครับผมก็ หนูทดลอง Lazada กลับมาอีกแล้วนะครับผม รีวิวสินค้าจาก Lazada รีวิวแบบบ้านๆเพราะทุกสิ่งทุกอย่างในจักรวาลรีวิวได้ครับผม ก็ ครับผมผมเคยบอกนะครับว่าสินค้าที่ผมนำมารีวิวบางคนอาจจะชอบบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมบางคนมีความจำเป็นต้องใช้บางคนไม่มีความจำเป็นต้องใช้เลยนะครับผมบางอย่างมันเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มจริงเหมือนครั้งนี้ก็เหมือนกันนะครับผมบางคนอาจจะไม่ชอบนะครับผมแต่คนที่ชอบก็จะมีเยอะเหมือนกันนะครับผม ก็จะเป็นสินค้าเฉพาะกลุ่มนะครับผมเดี๋ยวจะลอง แกะออกดูนะครับ อือฮึ มันคืออะไรเอ่ย อึ๊บ อึ๊บ ตัวละเท่าไหร่เอ่ย หกสิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ ผมหาได้ถูกที่สุดใน ใน Lazada แล้วล่ะครับเจ้าสิ่งนี้ อ่าฮะ ก็อย่างว่าครับคนชอบก็ชอบนะ คนไม่ชอบก็เป็นคนอีกกลุ่มหนึ่ง ส่วนคนที่ชอบนะครับ ปับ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  เปลี่ยนหมวกก่อน จริงๆแล้วไม่ใช่อะไรครับมันก็คือเป็นหมวกนี่แหละนะ แต่ว่ามีเหมือนเป็นเข็มเข็มกลัดข้างหลังนะครับเดี๋ยวรัดรัดให้รัดพอดีหัว อืม มันมีตัวล็อกใช่ไหม อ่า อ่าล็อกไว้ เอาเปลี่ยนก่อนคนชอบก็ชอบครับแต่คนไม่เออคนไม่ชอบก็คือส่วนหนึ่งแต่คนที่ชอบเขาจะเรียกตัวเองว่า คนที่ชอบเขาจะเรียกตัวเองว่าบลิงครับ อันนี้ก็เป็นหมวกครับผมเป็นหมวกแก๊ปผมเป็นคนที่บ้าหมวกนะหมวกผมเยอะมากเยอะจริงเยอะจริงจำไม่ได้ว่ามีกี่ใบเยอะมากแขวนกันเต็มไปหมด ก็อันนี้ก็คงเป็นหมวกอีกใบนึงที่ผมเห็นว่าเออราคามันถูกมากนะผมหาเจอร้านที่ถูกที่สุดขายที่เจ็ดสิบบาทเจ็ดสิบบาทแล้วก็ผมก็รอเวลามันลดมันลดเหลือเหลือหกสิบห้าบาท หกสิบห้าบาทสิบเจ็ดสตางค์ผมคว้าเลยอ่ะนะอ่ะโอเคครับมันก็คือ หมวก Blackpink นะครับสำหรับชาวบลิงนะครับผม คนทั่วไปอาจจะไม่สนใจแต่สำหรับชาวบลิงผมว่าอาจจะตาโตหน่อยหนึ่งนะครับผม ก็ ถ้าให้พูดจริงๆนะครับผมก็ การสกรีนก็ยังไม่ประณีตเท่าไหร่เพราะเรายังเห็นคราบของอ่า น้ำยาทรีทเมนต์นะครับผมนะครับซึ่งต้องผ่านการ ซักการอะไรก่อนเนี่ยคราบพวกนี้ถึงจะหายไปนะครับผม แล้วก็ การสกรีนถ้าเป็นสกรีนแบบแบบถ้าเป็นแบบเครื่องรีดเลยเนี่ยมันก็จะติดแน่นทนนานไม่หลุดไม่ลอกเหมือนเสื้อตัวนี้นะครับไอ้ตัวนี้จะเป็นเป็นเป็นเครื่องรีดซึ่งซึ่งมันจะติดมันจะไม่เหมือนกับที่เป็นเอา silk screen เอาไปซักแล้วก็จะร่อนออกจะร่อนออกนะครับผม ตัวนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่แน่ใจว่า สกรีนมาแบบไหนนะครับผมถ้ารีดมานี่ก็จะกล้าไปซักหรอกนะ แต่ถ้าไม่รีดมาเนี่ย อ๋อคือคงต้อง ต้องซักมือแหละก็คือแช่น้ำแล้วก็เขย่าเขย่าเขย่าจะบิดจะอะไรมากไม่ได้เดี๋ยวจะหลุดไอเนี่ยเข้าเครื่องซักผ้าผมไม่ได้หัวหลุดไม่ไม่เข้าใจมันเป็นเอาหมวกเข้าซักในเครื่องซักผ้าถ้ามีหัวงี้หลุดหลุดแล้วขาดแล้วก็เป็นรูแล้วก็ต้องทิ้ง อ่าตรงนี้ก็ นะครับผมเรามาดูเรื่องวัตถุดิบนะครับผ้าก็ปกติธรรมดานะครับ ผ้าคือใช้ผ้าที่ทำหมวกแคปธรรมดาเนี่ยแหละนะ ดีไซน์ก็คือหมวกแคปปกติแล้วครับความโดดเด่นก็คือการสกรีน Blackpink ไปบนตรงนี้นะครับผมซึ่งหมวกแบบนี้ก็ทำขายชาว Blink เท่านั้นนะครับผมไม่ใช่ Blink เขาก็คงไม่ซื้อนะครับเขาก็ไม่รู้จะซื้อไปทำไมแต่ผมเชื่อว่านับวันเนี่ย Blink ในโลกนี้ก็จะค่อยๆงอกขึ้นทีละนิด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 นะครับผม ต่อไปคนที่จะอยากได้หมวกแบบนี้ก็จะเยอะขึ้นพอสมควร ก็ ถือว่า สมราคานะครับหกสิบกว่าบาทเพราะหมวกแคปจริงๆก็อยู่ประมาณนี้ครับผมอยู่ประมาณ สี่สิบห้าสิบบาทสี่สิบห้าสิบบาทหมวกแคปดีๆห้าสิบ ห้าสิบหกสิบบาทแล้วใส่ โลโก้ไปอย่างเงี้ยก็มีคุณค่ามีราคาขึ้นมาอีกแต่ผมซื้อที่ราคาหกสิบห้าบาทผมถือว่าถูกมากในฐานะที่คนที่บ้าหมวกอย่างผมที่ซื้อหมวกมาใบเป็นร้อยใบละเก้าสิบห้าบาทใบละร้อยกว่าบาทสองร้อย มาเจอหมวกหกสิบห้าบาทผมว่าถูกมากถูก อืมคุ้มค่า อย่างใบนี้เท่าไหร่ครับร้อยกว่าบาท แล้วดูใบนี้ครับ หกสิบห้าบาทดูสิครับ แทบจะไม่ต่างกันเลยใช่ไหมครับ อ่าผมก็เออ โอเคคุ้มค่าลงตัวนะครับผมสำหรับผมผม ผมให้ เกือบหกดาวเลยนะครับผม ให้เกือบหกดาวขึ้นเตือนอะไรสักอย่างในตรงนี้ โอเคอาจจะต้อง จบคลิปเร็วขึ้นอ่าอย่างครับผมยังไงก็ สรุปว่ามันผมให้ผ่านและโอเคนะครับผม ให้ห้าดาวแล้วกันเพราะผมให้สี่ดาวกว่าๆไม่ได้ดาวไม่รู้จะไปติดค้างทำไม นะครับผม ก็ใครอยากได้ก็หาใน Lazada นะครับผมไม่บอกว่าร้านไหนนะครับผมไม่ได้มาโฆษณาให้เขาผมแค่มาบอกว่าในจักรวาลนี้มีของแบบนี้ขายครับผมครับใครสนใจหาเอาเองครับผมยังไงก็ขอบคุณมากครับที่สละเวลาดูคลิปบ้าๆบอๆอะไรแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวโอกาสหน้ามีสินค้าที่น่าสนใจผมจะนำมารีวิวให้ได้รับรู้กันครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ